สวัสดีทุกท่านในพี่น้องคริสเตียน วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับการเป็นคริสเตียน หลายๆท่านไม่เข้าใจการเป็นคริสเตียน เป็นคริสเตียนแล้ว perfect ทุกอย่างจะรวย สุขภาพจะดี และเป็นคริสเตียนแล้วจะมีอำนาจ เขาจะใจผิดนะครับ พระคัมภีร์ทั้งเล่มสอนให้การดำเนินชีวิตถูกต้องน้ำพระทัยของพระเจ้า การดำเนินชีวิตระมัดระวังไม่ให้เหมือนคนที่ยังไม่เข้าใจพระเจ้า ทำไมกษัตริย์เดวิดตลอดชีวิตครึ่งทางอยู่ในป่าทุกอย่างลำบาก พี่น้องคริสเตียนมีอะไรมากมายที่ไม่เข้าใจ เพราะว่าเราไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ และเราไม่ค่อยสนใจการดูในเนื้อหาพระคัมภีร์ บนโลกนี้ไม่ใช่สำหรับของเรานะครับ สำหรับของเราสถานที่พระเจ้าเตรียมไว้บนสวรรค์อยู่ที่นั่น นิรันดรและนิรันดร์กาล สิ่งที่บนโลกนี้มีสวรรค์ไม่มี ที่สวรรค์มีบนโลกนี้ไม่มี ให้เราเลือกเอานะครับ อยู่บนโลกนี้จะอยู่กี่ปี กี่วัน กี่เดือน ชีวิตของเราไม่แน่ไม่นอน ถ้าเราไม่สอดคล้องและไม่อยู่ในทางของพระเจ้า เราก็ไม่ได้ไปหาพระเจ้า ถ้าไม่ได้ไปหาพระเจ้าไปที่ไหน บนโลกนี้มีแค่สองทาง นรกกับสวรรค์ สำหรับพระเจ้าอยู่ก็คือสวรรค์ สำหรับมนุษย์ไม่เชื่อฟังที่อยู่ก็คือนรก ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับการเป็นคริสเตียน และอยากจะลองคิดทบทวนในชีวิตทุกๆคน ไม่ง่ายนะครับ อย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนคือเราต้องอดทน อดกลั้นต่อสู้ ถึงเวลาเราก็จะกลับบ้าน เพราะเหตุนั้นพระเยซูพยายามหนุนใจให้เราเป็นทหารของพระเยซู การเป็นทหารคืออดทนนะครับ การฝึกฝนทุกอย่าง การไม่ยอมแพ้ และความสำเร็จคือ ไม่ใช่ฝ่ายโลกนี้นะครับ ฝ่ายสวรรค์ ความรัก ความเมตตา ความอดทน การให้อภัย อย่างที่เราคิดทุกวันนี้ หนุนใจประกาศ เราเป็นลูกของพระเจ้าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ จะร่ำรวย อย่าเป็นเหมือนกับคนอื่นที่มากขึ้น เข้าใจผิดนะครับ พระเจ้าอวยพรบางเวลาให้แขน บางเวลาให้เราทำมาหากิน แล้วถูกวิธีทางทำมาหากินเราก็พอมีพอใช้ ถึงเวลาก็จากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นคริสเตียนต้องจำไว้นะครับ บนโลกนี้ไม่มีวันสำเร็จ การสำเร็จคือการประกาศคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า คืนดีกับพระเจ้า แล้วบางคริสตจักรก็สอนให้สมาชิกเกี่ยวกับไฟพระวิญญาณ ไฟพระวิญญาณคือไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลานะครับ ถ้าเราทำบาปหรือไม่สิ่งที่ไม่ถูกต้อง นิสัยที่เปลี่ยนแปลงไม่อยู่ในทางของพระเจ้า พระวิญญาณคือบริสุทธิ์เกินไป เราอยู่ไม่ได้นะครับ อยู่ในตัวเราไม่ได้ เราดูในพระคัมภีร์สมัยเมืองอียิปต์ที่ออกไปชาวอิสราเอล ไม่บริสุทธิ์นะครับ โมเสสกับอาโรน คุยได้ แต่คนจำนวนมากหลายล้านคนไม่มีสิทธิ์เข้าไปในบริเวณนั้น ถ้าคนที่เข้าไปก็จะตาย พระเจ้าบริสุทธิ์เกินไป เพราะฉะนั้น พระเยซูทรงตรัสกับนิโคเดมัสบังเกิดใหม่ ต้องรับพระวิญญาณ หมายถึงผู้รับใช้ต้องซื่อสัตย์และอธิษฐานเพื่อที่คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหายไวๆ คนที่ยอมจำนนกลับใจมาหาพระเจ้า พระเจ้าก็จะอวยพรทำผู้รับใช้เพื่อมีกินอยู่ดีและถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่ร่ำรวยแล้วก็อารมณ์ตามใจเพอ ไฟคือการอำนาจฤทธิ์เดชของพระเจ้าคือการทรงงานต่อสู้กับวิญญาณชั่ววิญญาณร้าย ผู้รับใช้ต้องซื่อสัตย์ ก่อนเราจะได้รับพระวิญญาณจริงๆ เราต้องอดอาหารอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้ายินยอม เหมือนกับชาวเลวี ก่อนจะเข้าหาพระเจ้าต้องอาบน้ำ ไม่ใช่ก็จะตายถูกเผา ไฟพระวิญญาณคือเราต้องซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าบริสุทธิ์เท่านั้น ไม่ใช่พระวิญญาณมันอยู่ได้ตลอด พระเยซูทรงตรัสไว้ว่าผีกับผีขับออกได้ ผีตัวใหญ่คือขับออกตัวเล็ก แล้วฤทธิ์อำนาจของพระเยซูก็ขับผีได้ คนที่ไม่เชื่อพระเยซูก็ขับได้ คริสเตียนต้องจำไว้นะครับ เนื้อหาพระคัมภีร์คือ ตลอดระยะเวลาหลายพันปีมนุษย์คือกบฏต่อพระเจ้า ทำผิดต่อพระเจ้า แต่พระเจ้าก็เมตตา ทรงหวงแหนและรับ ถ้าเรากลับใจพระเจ้าก็ทรงให้อภัย คริสเตียนทุกคนต้องทบทวนชีวิตและยอมกลับใจ ไม่ใช่อย่างที่เราคิดง่ายๆ นะครับ มันง่ายเกินไป ยุคแต่ละสมัย แต่ละคริสตจักร การนมัสการ การนำนมัสการ เราต้องแต่งตัวเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ใส่แบบชาวโลก แล้วก็การนำนมัสการไม่ควรนะครับ คนที่อยู่ข้างล่าง ตาที่มองอยู่เนี่ย ถูกๆ ผิดๆ จะมากมาย ในพระคัมภีร์ตรัสไว้ว่า ถ้าผิดต่อหน้าคนอื่น ก็คนผิด เพราะฉะนั้นเราควรจะใส่ให้เรียบที่สุภาพ กระโปรงยาว แล้วกางเกงผู้ชายก็ชุดให้เรียบร้อยแบบนักศึกษาต่อหน้าพระเจ้า จะได้ไม่ผิดพลาด เราให้เกียรติพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ให้เกียรติมนุษย์แล้วก็ทำให้มันดูมนุษย์ การนมัสการคือสรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระเจ้า วันนั้นคือพระเจ้าจะยกโปรดเมตตาและจะอวยพร ถ้าเราใจไม่สะอาดคริสตจักรนั้นคือพระเจ้าก็อวยพรไม่ได้ วันนี้ผมอยากจะหนุนใจ เราต้องทบทวนชีวิตสำนึกความผิดบาปกลับใจ และกลับมาหาพระเจ้าให้ถูกต้องในพระวจนะของพระเจ้าทุกประการ และเนื้อหาเราต้องเรียนรู้รายละเอียดให้ครบทุกด้าน อยู่ในพระคริสต์คือแขนงของกิ่งองุ่น ต้นองุ่นคือพระเยซู เพราะฉะนั้นทุกคริสตจักรคือแขนง เราเสริมสร้างประกาศเท่านั้น ไม่มีการกระทบกระเทือนในต่างคริสตจักร ต่างคริสตจักรก็ประกาศรับใช้ตอนซื่อสัตย์ ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ การวิพากษ์วิจารณ์คือนักการเมือง ไม่ใช่สหายของพระเยซู เพราะฉะนั้นแขนงคือเราติดอยู่ในต้นพระเยซู เพราะฉะนั้นเราเสริมสร้างและประกาศเท่านั้น คนที่ยังไม่ได้รับพระเยซู คนที่อ่อนแอเราก็อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน และคนที่ไม่เข้าใจก็ใจซึ่งกันและกัน ให้ความรักของพระเยซูเท่านั้น แล้วพระเจ้าก็จะอวย เราต้องเข้มแข็งอดทนเท่านั้น ไม่ใช่อย่างนั้นเราจะพ่ายแพ้มารซาตาน มารซาตานคือไม่ใช่ใครนะครับ หัวปีของพระเจ้ามีอำนาจฤทธิ์เดชแข่งกับพระเจ้า อย่างเราเล็กๆ ไม่มีสิทธิ์ ขนาดทดลองพระเยซูคริสต์ได้ พระเยซูก็ตรัสไว้ให้เรารอคอยอธิษฐาน อดอาหารอธิษฐานเท่านั้น จะต่อสู้มารร้ายได้ มารร้ายคือชื่อซาตานที่ร้าย อิจฉาริษยา ชื่อนั้นก็คือมารซาตาน วันไหนเราอิจฉาริษยาโมโหเกลียดคนอื่น ก็เราก็เป็นมารซาตาน หัวปีของพระเจ้าคือลูซิเฟอร์นะครับ ทูตสวรรค์ เราตั้งชื่อให้มารซาตานคือในพระคัมภีร์อิจฉาริษยาเกิดขึ้นในตัวเขา อยากมีอำนาจ อยากเกณฑ์สิ่งเหล่านั้นนะครับ ชื่อเป็นมารซาตาน คริสเตียนก็วันไหน ถ้าเรารีบไม่กลับใจก็จะเป็นมารซาตานทันที ขอบคุณนะครับ วันนี้ที่ผมพูดไป ให้เราทบทวนในการดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้อง ผมก็ขอบคุณทุกๆคน ขอให้พระองค์เสริมกำลังและอวยพระพร สวัสดีครับ